สวัสดีครับผม Jorn นะวันนี้เราอยู่ใน Soul Knight นะฮะ ใช่ Soul Knight แล้วผมแต่งตัวแบบนี้คุณรู้ใช่ไหมว่าผมจะทำอะไร ใช่ ผมจะเจาะลึกข้อมูลบอส Gold Mask นะฮะ เป็นบอสลิงถือปืน นี่ก็จะเป็นบอส ตัวนี้เลยนะฮะ นี่ตัวนี้ Gold Mask อืม ก็จะเป็นบอสลิงถือปืนเนาะ ซนกันซนมากๆกันเลยทีเดียวนะฮะ เอาปืนมาเล่น ถือว่าซนมากๆเลยนะครับ ลิงตัวนี้ ก็ เรื่องแรกเลยนะฮะ เลือดก็จะเลือดก็จะอยู่ที่หกร้อยนะฮะ ในโหมด Badass และ Boss Rush ถามว่าทำไม
ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบนะฮะ
เลือดมันถึงเพิ่มในโหมดสองโหมดนั้น เพราะว่า เลือดมันจะถูก buff นะฮะ ในโหมดสองโหมดนั้น อืม แล้วก็ Gold Mask ก็จะอยู่ใน biome พีระมิดนะฮะ นี่ มันก็จะอยู่ใน biome เดียวกับไอ ไออีอี ไอตัวเนี้ยที่มันอ่านชื่อยากนะฮะ Prehistoric Colossus นะฮะ ชื่ออ่านยากกันเลยทีเดียวนะฮะ อืม เรื่องเลือดผ่านไปแล้ว มา เรื่องที่สอง มันของที่ drop นะฮะ ของที่ drop ก็จะเป็น Organic Matter นะฮะ Magic Fragment Orange นะฮะ Iron Stone Fertilizer First Fertilizer นะฮะ ก็จะเป็นถุงขี้นะฮะ มันเป็นถุงขี้จริงๆนะฮะ ไม่ได้ล้อเล่นนะฮะ แล้วก็ Gold Mask skin นะฮะ ก็จะเป็น skin ที่ผมใช้อยู่นะฮะ นี่ เป็น skin ของ Officer นะฮะ อืม แล้วก็แผ่นเพลงนะฮะ แผ่นเพลงนี่ผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะฮะ แล้วก็เรื่องอาวุธที่ drop นะฮะ ก็จะเป็น Golden Cudgel นะฮะ เป็นเหมือนกระบองนะฮะ กระบองหงอคง ที่มัน drop อย่างนั้นนะฮะ อาจจะเป็นเพราะมันได้แรงบันดาลใจมาจากหงอคงก็ได้นะฮะ นะฮะ อืม ต่อมา อาวุธที่มันใช้โจมตีผู้เล่นนะฮะ โจมตีเรานั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นปืน มันใช้สามอาวุธนะฮะ อาวุธที่หนึ่งที่มันใช้ก็จะเป็น พี เค พี นะฮะ อันนี้ นี่เป็นปืนนี่นะฮะ อืม ปืน พี เค พี นะฮะ ปืนที่สอง ก็จะเป็น Spitter Cannon นะฮะ Spitter Cannon อ่า อันนี้ ก็จะเป็นปืนที่ยิงออกไปหนึ่งนัด แล้วก็จะกระจายกระสุนออกมานั่นเองนะฮะ ต่อมาสิ่งที่มันใช้เป็นอย่างที่สามก็จะเป็น ที เอ็น ที นะฮะ เป็นระเบิดนะฮะ ที เอ็น ที ที เอ็น ที ที เอ็น ที อืม ที เอ็น ที ก็จะเป็น อันนี้นะฮะ ที เอ็น ที สามอย่างนี้นะฮะ มันก็จะใช้สามอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ อ่ะ เรื่องต่อไปนะฮะ อืม เห็นไหม นี่นะฮะ เห็นว่ามันจะใช้ Spitter Cannon นะฮะ อันนี้ รูปแบบ เรื่อง เรื่องต่อไปเป็นรูปแบบการโจมตีนะฮะ นี่ เราจะเห็นในคลิปนะฮะ ว่ามันจะยิง นี่ มันจะใช้ พี เค พี ยิงก่อนนะฮะ นี่ อันนี้เป็นการโจมตีของมันนะฮะ มันจะเรียกอุกกาบาตที่เป็นอุจจาระนะฮะ ขี้นะฮะ ออกมาถ้าเราไปโดนนะฮะ เราก็จะติดสถานะสถานะสีม่วงๆนะฮะ ซึ่งสถานะนั้น มันจะทำให้เรา มันจะทำให้เรานี่นะฮะ มันจะทำให้เราโจมตีได้ช้าลงนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ มันวาง ที เอ็น ที ด้วยนะฮะ นี่ ตอน ตอนมันเรียกอุกกาบาตอุจจาระออกมานะฮะ มันก็จะเป็นเหมือนใช้วิทยุนะฮะ อันนี้เขาไม่ เขาไม่ได้นะฮะ คนนี้เขาของไม่ drop นะฮะ ก็ โอกาส drop มันก็มีอยู่แหละนะฮะ ไออาวุธของมันนะฮะ ไม่ใช่อาวุธของมันดิ เป็นอาวุธกระบองนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็นั่นแหละนะฮะ นี่คือเรื่องของ Gold Mask นะฮะ ข้อมูลของมันนะฮะ อืม ใครที่ชอบ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะฮะ ถึงจะสั้นไปหน่อยก็เถอะ แต่ว่าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะฮะ บ๊ายบาย